สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้นให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับคาร่า โคเพสกี้หญิงสาววัย 17 ปีอาศัยอยู่ที่เมืองเล็กๆอย่างเบลตันในรัฐมิสซูรีกับแม่และพ่อเลี้ยงเธอเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมีความจริงใจให้กับทุกๆคนเธอชอบสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนๆและตอนนี้เธอกำลังอยู่ในวัยที่ต่อต้านกับทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อแม่อยากให้เป็นซึ่งมันก็เป็นเหมือนวัยรุ่นทั่วไปครับในช่วงวัยรุ่นครอบครัวของคาร่าเองรับรู้มาตลอดว่าเธอนั้นดูดบุหรี่แต่ตอนนี้เธอถึงขั้นติดงอมแงมเลยพอแม่รู้ถึงเรื่องนี้แม่ของเธอรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากและได้ทำลายบุหรี่ในห้องนอนของเธอจนหมดเกลี้ยงแต่มันก็ไม่ใช่เพียงแค่การดูดบุหรี่นะครับเพราะเธอเองก็มีพฤติกรรมหลายๆอย่างที่ทำให้พวกเขาไม่พอใจอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นไม่ไปโรงเรียนแต่แม่ของเธอก็ได้ตักเตือนไปในหลายๆครั้งเพราะกลัวว่าลูกสาวจะเรียนไม่จบแต่คาร่าเองก็ไม่ได้ทิ้งการเรียนไปสักทีเดียวเธอยังมีการพูดคุยกับแม่อยู่ว่าเธออยากจะไปเรียนต่อในสายอาชีพด้วยแต่ในวันที่ 4 พฤษภาคมปี 2007 เธอบอกแม่ว่าเธอจะเดินไปโรงเรียนเองและพอหลังจากที่เธอถึงโรงเรียนเป็นเวลาประมาณ 9 โมงเช้าเธอได้โทรหาแม่เพื่อบอกให้แม่เอาหนังสือมาที่โรงเรียนหน่อยเพราะเธอลืมมันไว้ที่บ้านและขอให้แม่ซักเสื้อผ้าให้ด้วยเพราะเธอต้องไปทำงานตอนเย็นอีกทีหนึ่งคือเธอทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งในเมืองที่เธออาศัยอยู่ครับต่อมาแม่คาร่าได้เอาหนังสือไปฝากไว้ที่ reception ในวันนั้นแล้วก็ไปทำงานตามปกติจนกระทั่งบ่าย 3ช่วงเวลาที่คาร่าเลิกเรียนพ่อเลี้ยงของเธอเองก็เลิกงานกลับมาบ้านตามปกติแต่วันนั้นคาร่ายังกลับไม่ถึงบ้านตามเวลาที่เธอจะกลับมาครับพ่อเลี้ยงของเธอจึงโทรหาและฝากข้อความเสียงไว้แต่ไม่นานแม่ของคาร่าก็กลับมาถึงบ้านตามลำดับแต่คาร่าเองยังคงไม่ปรากฏตัวให้เห็นตามปกติแล้วคาร่าจะบอกครอบครัวเสมอถ้าเธอจะไปไหนหรือกลับมาไม่ตรงเวลาแต่วันนั้นไม่มีแม้แต่ข้อความจากคาร่าเลยพ่อเลี้ยงพูดกับแม่ของคาร่าไปว่าหรือเธอจะถูกครูยึดโทรศัพท์ไปหรือเปล่าพ่อเลี้ยงจึงขับรถไปที่โรงเรียนเผื่อว่าเธอจะยังอยู่ที่นั่นแต่ช่วงนั้นมันเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์พอหลังเลิกเรียนแล้วโรงเรียนแทบจะไม่มีคนอยู่เลยครับจากนั้นเวลาผ่านไปถึง 4 โมงเย็นพ่อเลี้ยงจึงขับรถต่อไปที่ร้านฟาสต์ฟู้ดที่เธอต้องไปทำงานในวันนั้นพอไปถึงแล้วได้พูดคุยกับผู้จัดการร้านจนได้รู้ว่าผู้จัดการเองก็รอเธอมาทำงานเช่นเดียวกันต่อมาพอเวลาผ่านไปนานถึง 4 ชั่วโมง 20 นาทีเธอก็ยังไม่มาทำงานครับและพวกเขาได้เช็คในห้องนอนของคาร่าดูจนได้รู้ว่าเธอไม่ได้กลับมาเอายูนิฟอร์มที่จะใส่ไปทำงานด้วยซ้ำตอนนี้พ่อเลี้ยงและแม่ของคาร่าได้ขับรถออกตามหาเธอตามทางเดินไปโรงเรียนสนามเด็กเล่นและที่ต่างๆที่คิดได้ว่าเธอน่าจะอยู่ที่นั่นและได้สอบถามผู้คนบริเวณแถวนั้นอีกด้วยแต่กลับไม่เจอเธอเลยตอนนี้พวกเขาไม่รู้ว่าจะไปหาคาร่าได้ที่ไหนอีกแล้วพวกเขาจึงได้กลับมาที่บ้านและค้นห้องนอนดูอีกครั้งเผื่อว่ามันจะมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติม ตอนนั้นแม่ของคาร่าไปเจอบิลโทรศัพท์ของเธอครับจึงได้เริ่มโทรหาทุกๆเบอร์ที่เธอเคยติดต่อไว้แต่สุดท้ายทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ได้เจอคาร่าเลยในเวลาต่อมาแม่ของคาร่าตัดสินใจโทรหาตำรวจเพื่อแจ้งคนหายครับเจ้าหน้าที่คิดว่าเคสนี้คาร่าน่าจะหนีออกจากบ้านไปเพราะความเครียดหรืออาจจะเป็นเพียงแค่ไม่เข้าใจอะไรกันกับคนในครอบครัวมากกว่าแต่แม่คาร่าก็ยืนยันไปว่านี่ไม่ใช่การหนีออกจากบ้านแน่นอนเพราะเธอติดต่อคาร่าไม่ได้เลยแถมคาร่ายังไม่ไปทำงานอีกด้วยตามรายงานยังบอกอีกว่าเมื่อครั้งวันเกิด 16 ปีของคาร่าเธอก็เคยหนีออกจากบ้านไปในช่วงดึกซึ่งตอนนั้นแม่ของเธอได้โทรแจ้งตำรวจเช่นเดียวกันก่อนที่เธอจะกลับมาบ้านในเช้าวันถัดไปแต่ตำรวจไม่เคยถามหรือสรุปอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนั้นเลยซึ่งมันทำให้แม่ของคาร่ายิ่งคิดหนักกว่าเดิมเพราะแม่เชื่อว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนกับครั้งก่อนที่เธอแค่หนีออกจากบ้านไปเพราะเธอโตขึ้นมาอีกปีแล้วและแม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของเธอที่เธออยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแถมยังพยายามที่จะถอยห่างออกจากเพื่อนกลุ่มที่ไม่ดีอีกด้วยเวลาแห่งการรอคอยยังไงก็เดินช้าพวกเขากินไม่ได้นอนไม่หลับได้แต่เฝ้ามองที่ประตูเผื่อว่าคาร่าจะเปิดเข้ามาในวันถัดไปมันก็เป็นเวลา 24 ชั่วโมงแล้วที่คาร่าหายตัวไปแม่และพ่อเลี้ยงได้ติดต่อหาตำรวจอีกครั้งตำรวจก็ได้มาหาที่บ้านและบอกกับพวกเขาว่ามันน่าแปลกใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะมันมีอีกคนหนึ่งได้แจ้งมาเหมือนกันว่าคาร่าหายตัวไปนั่นก็คือเพื่อนสาวของเธอนั่นเองครับตามรายงานตำรวจบอกว่าเพื่อนของคาร่าเข้ามาแจ้งความในวันเดียวกันกับที่แม่โทรเข้ามาแจ้งคนหายซึ่งเพื่อนของคาร่าแจ้งว่าไม่เห็นคาร่าตั้งแต่วันที่2 พฤษภาคมแล้วซึ่งมันจะไม่ตรงกับที่แม่ของเธอเคยแจ้งไว้พ่อเลี้ยงคาร่ารู้สึกแปลกใจว่าทำไมเพื่อนของเธอถึงแจ้งตำรวจไปแบบนั้นเพราะคาร่าเองกลับมาบ้านทุกวันและวันสุดท้ายที่พวกเขาเห็นคาร่าก็คือวันศุกร์ที่ 5 พฤษภาคมตอนนั้นพ่อเลี้ยงและแม่เองยังแปลกใจว่าทำไมเพื่อนของคาร่าไม่มาหาพวกเขาซึ่งเป็นผู้ปกครองแต่กลับไปที่โรงพักเพื่อแจ้งความนอกจากนี้เพื่อนของคาร่ายังเคยเล่าให้กับตำรวจฟังด้วยนะครับว่าเธอไม่ค่อยถูกกับที่บ้านสักเท่าไหร่พ่อเลี้ยงของคาร่าพอได้ยินอย่างนั้นเขาก็รู้แล้วว่าตำรวจต้องพุ่งเป้ามาที่เขาแน่นอนเพราะด้วยความที่เป็นพ่อเลี้ยงและข่าวส่วนใหญ่ที่ขึ้นชื่อว่าพ่อเลี้ยงนั้นจะต้องเป็นความขัดแย้งระหว่างพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงแน่นอนตำรวจจึงได้เรียกตัวเขาไปพบและขอให้เขาเข้าเครื่องจับเท็จอีกด้วยครับแต่เขาก็ไม่ขัดขืนและให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดีแต่พอผลออกมาเขาก็ผ่านฉลุยครับต่อมาตำรวจได้สอบปากคำทุกคนที่รู้จักคาร่าเผื่อว่าจะมีใครที่ดูผิดสังเกตไปกว่าคนอื่นซึ่งเคสนี้ตำรวจเห็นแล้วว่ามันไม่เหมือนกับครั้งก่อนที่เธอเคยหนีออกจากบ้านไปตอนนั้นตำรวจได้ทำงานอย่างหนักเพื่อหาข้อมูลจากพยานบุคคลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และได้ลงบันทึกในระบบไว้เผื่อว่ามีคนติดต่อมานอกจากนี้ตำรวจยังได้ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อประกาศให้คนรู้อีกทางและให้มันเป็นอีกเสียงหนึ่งที่คนได้เห็นถึงข่าวการหายตัวไปของคาร่าแต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่คาร่าหายตัวไปพอดีมันได้มีพายุถล่มหนักในเมืองที่เธออาศัยอยู่ครับและมีคนเสียชีวิตไป10 กว่ารายและแน่นอนว่าข่าวที่เพิ่งประกาศออกไปถึงการหายตัวไปของคาร่าได้ถูกกลบไปกับข่าวพายุทันทีครับแต่ในความโชคร้ายก็ยังมีคนให้ความสนใจเรื่องนี้อยู่เขาคือนักข่าวคนหนึ่งที่ได้เห็นข่าวของคาร่าครับหลังจากที่นักข่าวคนนี้ได้อ่านเคสของคาร่าที่เกิดขึ้นเขาได้ติดต่อไปยังสำนักข่าวที่นำเสนอเรื่องของคาร่าไปและได้เดินทางไปที่เบลตันทันที เขาให้เหตุผลว่านี่ไม่ใช่การหนีออกจากบ้านอย่างแน่นอน เขาต้องลงพื้นที่เพื่อหาคำตอบให้ได้ ต่อมาเขาได้เดินทางไปที่บ้านของคาร่าครับ แต่พ่อเลี้ยงปฏิเสธที่จะคุยกับนักข่าวท่านนี้ครับ เพราะพ่อเลี้ยงไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้คือใคร และเขาจะมาที่บ้านเพื่ออะไร ตำรวจเองได้บอกกับคนในครอบครัวของคาร่าไว้แล้วว่าพวกเขาไม่ควรให้ข้อมูลกับใครทั้งนั้นนอกจากตำรวจ และนี่จึงเป็นเหตุผลที่พ่อเลี้ยงปิดประตูไป แต่นักข่าวคนนี้ก็พยายามต่อครับ และยืนเคาะประตูอยู่หลายครั้ง จนแม่และพ่อเลี้ยงของคาร่าใจอ่อน ให้เขาเข้าไปคุยด้วยครับ พอเขาได้เข้าไปในบ้านและนั่งพูดคุยกันสักพัก เขาได้ขอเข้าไปดูในห้องนอนของคาร่า และเขาก็เห็นความผิดปกติบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็น iPod ของเธอ หรือสายชาร์จโทรศัพท์ที่ยังอยู่ในห้อง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เด็กวัยรุ่นสมัยนี้จะไม่เอาสิ่งพวกนี้ติดตัวไปด้วย ถ้าเธอคิดจะหนีออกจากบ้านจริงๆ และเท่าที่ได้คุยกับครอบครัวของคาร่า นักข่าวบอกว่ามันไม่มีเหตุผล หรือสาเหตุอะไรใหญ่โตในครอบครัวเลยที่น่าจะเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เธอหนีออกจากบ้านไป ในขณะเดียวกันตำรวจได้ไปตรวจค้นที่โรงเรียน ซึ่งเป็นที่สุดท้ายที่เพื่อนๆเห็นเธอในวันที่ 4 พฤษภาคม ตำรวจได้ขอตรวจกล้องวงจรปิดและได้เห็นคาร่าจริงๆครับ ตอนนั้นเธอกำลังยืนคุยกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่หน้าห้องน้ำหญิง ก่อนที่จะเดินออกจากโรงเรียนไปในช่วงสายๆ แต่ก็ไม่มีใครเห็นเธออีกเลยหลังจากวันนั้นครับตำรวจได้พูดคุยกับนักเรียนที่เห็นคาร่าในวันนั้น และผู้หญิงคนสุดท้ายที่คาร่ายืนคุยด้วย บอกว่าคาร่าชวนเธอหนีเรียน แต่เธอปฏิเสธ คาร่าจึงไม่รอช้าแล้วรีบเดินออกไปเลย ส่วนแม่และพ่อเลี้ยงคาร่าได้แต่หวังว่าคาร่าไม่ได้ไปหาแฟนเก่า เพราะเขาเป็นผู้ชายที่ไม่เอาไหน หนังสือก็ไม่เรียนแล้ว ก่อนวันที่คาร่าหายตัวไป แม่ของคาร่าได้เห็นจดหมายจากศาลที่คาร่าต้องไปเป็นพยานในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับ ตามรายงานตำรวจบอกว่า ครอบครัวของคาร่ารู้ถึงเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่พวกเขาไม่สามารถพูดได้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร นักข่าวได้สืบต่อ และได้รู้ว่าเธอมีจดหมายจากศาลถึงเรื่องคำสั่งห้ามไม่ให้แฟนเก่าเข้าใกล้เธอ ข้อมูลถึงเรื่องนี้ยังพูดถึงพฤติกรรมของแฟนเก่าของเธออีกครับ ที่เคยลักพาตัวเธอไป และทำพฤติกรรมที่ไม่ดีกับเธออีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกักขังหน่วงเหนี่ยว หรือแม้แต่ใช้มีดขู่เธอ แต่คำสั่งห้ามนี้ยังไม่มีผลนะครับ เพราะเธอจะต้องมาให้ปากคำในอีก 6 วันที่ศาลก่อน เพื่อจะได้พิจารณาคำตัดสิน และแน่นอนว่าคำสั่งนี้จะไม่เกิดขึ้นเพราะตอนนี้เธอหายตัวไป ต่อมานักข่าวได้เจอตัวแฟนเก่าของคาร่าครับ และถามถึงข้อมูลที่เขาได้รับมา โดยแฟนเก่าบอกว่ามันคือเรื่องจริงที่ความสัมพันธ์ของพวกเขามีปัญหากัน และเขาได้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว แถมตอนที่เขาเข้าเครื่องจับเท็จ เขาก็ผ่านทุกอย่าง พอนักข่าวสอบถามต่อว่ารู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคาร่า เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง และไม่รู้จริงๆว่าเธออยู่ที่ไหน 1 อาทิตย์ผ่านไปหลังจากที่หลายๆ คนได้เห็นคาร่าเป็นครั้งสุดท้าย ณ ตอนนี้มันยังคงไม่มีเบาะแสอะไรที่เชื่อมโยงไปถึงคนร้ายได้เลย ตำรวจและนักสืบเองได้ทำตามขั้นตอนต่างๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสอบถามเพื่อนๆของเธอ แฟนเก่าของเธอ หรือเพื่อนบ้านญาติพี่น้อง รวมไปถึงแม่และพ่อเลี้ยงของเธอ ตำรวจต่างสอบถามมาหมดแล้ว แต่ไม่มีอะไรที่ผิดสังเกตเลย นอกจากนี้ทางครอบครัวของเธอ และผู้คนในชุมชนแห่งนี้ได้ร่วมมือกันแปะโปสเตอร์คนหายในหลาย ๆ พื้นที่รอบเมืองครับ เพื่อหวังว่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่มีข้อมูลมาเปิดเผยกับตำรวจ นักสืบได้เปิดเผยว่าเคสนี้ ถือได้ว่าเป็นเคสที่ยากอยู่พอสมควร เพราะแม้ว่าจะได้สอบถามข้อมูลจากหลาย ๆ คนแล้ว แต่มันก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่านี้ แถมสิ่งเดียวที่พวกเขามีตอนนี้คือ กล้องวงจรปิดที่เห็นคาร่าเดินออกจากโรงเรียนไป ซึ่งพวกเขาไม่รู้เลยว่าเธอเดินออกไปทางไหน หรือขึ้นรถอะไรไป เพราะไม่มีพยานใด ๆ เลย พวกเขาได้ลอง search หาข้อมูลตามพื้นที่ใกล้ๆหมดแล้ว ส่วนเพื่อนผู้หญิงที่ยืนคุยกับเธอตอนนั้น ก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรว่าคาร่าจะไปที่ไหน พวกเธอเพียงแค่พูดคุยกันตามปกติเท่านั้น ต่อมาวันที่ 17 พฤษภาคมปี 2007 ตอนนี้คาร่าได้หายตัวไปราวๆ2อาทิตย์แล้วนะครับ อยู่ดีๆก็มีสายโทรเข้ามาหาตำรวจจากชายนิรนามคนหนึ่ง เขาเห็นข่าวและจำได้ว่าเธอนั้นหน้าตาคุ้นๆ เหมือนกับเคยเห็นเธออยู่ที่ร้านเบอร์เกอร์คิงแห่งหนึ่งในเมืองลุยส์เบิร์ก ตามข้อมูลแจ้งว่ามันใช้เวลาประมาณ 40 นาทีในการขับรถไปที่นั่นจากเมืองเบลตันครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางจากเบลตันไปที่ลุยส์เบิร์กในวันถัดไป เพื่อสืบหาข้อมูลเพิ่มเติม และได้แวะไปที่ร้านเบอร์เกอร์คิงเพื่อขอดูกล้องวงจรปิด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ กล้องมันดันไม่ทำงานในวันนั้นพอดีครับ มันจึงทำให้ตำรวจไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากตรงนี้เลย ต่อมาตำรวจได้เอารูปภาพรถยนต์ที่เธอใช้ และรูปภาพของเธอ ให้กับผู้คนในร้านดูว่ามีใครเห็น หรือคุ้นๆกับรถคันนี้หรือเคยเห็นเธอหรือไม่ ซึ่งมันก็จะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่มักจะไปหาอะไรกินที่ร้านอยู่เป็นประจำครับ และพวกเขาก็พอจะจำเธอได้อยู่ลางๆจากรูปภาพที่เห็น พวกเขาบอกว่าตอนนั้นเธอมาที่นี่จริง และมากับผู้ชายวัยรุ่นอีกคนหนึ่ง ตอนนั้นตำรวจได้ให้คนกลุ่มนี้ค่อยๆ อธิบายรูปลักษณ์ใบหน้าว่าเป็นประมาณไหน จนสุดท้ายตำรวจได้ให้นักสเก็ตภาพคนร้ายดำเนินการต่อที่เหลือ จนได้กลายมาเป็นรูปภาพนี้ครับ สิ่งที่ตำรวจทำหลังจากนี้คือนำภาพสเก็ตดังกล่าวส่งต่อไปยังสื่อต่างๆ เพื่อให้เผยแพร่เรื่องราวออกไป มันจะเป็นชายวัยรุ่นคนนี้จริง ๆ หรือเปล่า ที่เป็นเหตุผลที่ทำให้คาร่าต้องหายตัวไป ไม่เพียงแค่นั้นตำรวจยังได้นำภาพสเก็ตนี้ไปให้กับทางครอบครัวของคาร่าได้ดูอีกด้วย เพื่อยืนยันว่าชายคนนี้มีหน้าตาเหมือนกับใครที่พวกเขารู้จักหรือไม่ แต่แม่และพ่อเลี้ยงของเธอต่างบอกว่าชายในรูปไม่ได้ดูเหมือนใครที่พวกเขารู้จักเป็นพิเศษเลย ต่อมาตำรวจได้นำภาพสเก็ตนี้ให้กับเพื่อนๆของเธอ และคนที่โรงเรียนดูเช่นกัน แต่ก็ไม่มีใครนึกออกเลยครับว่าเคยเห็นชายคนนี้หรือไม่ จนเวลาได้ผ่านไปเรื่อยๆเป็นอาทิตย์ มันก็ยังคงไม่มีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้เลย คืออยู่ดีๆเธอดันมาหายตัวไปซะอย่างนั้น โดยที่ไม่ได้ติดต่อหาใครเลย และทางครอบครัวของเธอเอง รู้ว่าคนเรานั้นอยู่ดีๆ จะหายตัวไปเฉยๆมันเป็นไปไม่ได้ เพราะความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวกับคาร่ามันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น ต่อมาในวันที่ 2 มิถุนายนปี 2007 ในขณะที่ตำรวจยังคงตามหาเบาะแสจากการหายตัวไปของคาร่า มันดันมาเกิดเรื่องราวคล้ายๆกันกับคาร่าอีกครับ คือมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งโดยเธอมีชื่อว่าเจสสิก้า รูเนียน อายุ 18 ปีได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นเดียวกัน และหายไปในเมืองเดียวกันอีกซะด้วยครับ คือระยะทางถ้าขับรถมันไม่ถึง 30 กิโลเมตรเลย ซึ่งหลังจากที่ตำรวจได้รับเคสนี้มาแล้ว พวกเขามีความรู้สึกได้ถึงความเชื่อมโยงของเคสนี้อย่างบอกไม่ถูก มันจะบังเอิญเกินไปหรือเปล่า ตามรายงานจากคนใกล้ชิดของเจสสิก้าบอกว่าช่วงต้นเดือนมิถุนายนเธอได้ออกไปช้อปปิ้งตามปกติและหลังจากนั้นก็หายตัวไปเลยข่าวนี้ก็เป็นที่พูดถึงค่อนข้างเยอะครับเพราะมันดันไปคล้ายกับเคสของคาร่าแถมระยะเวลามันใกล้กันเหลือเกินคือประมาณ1เดือนเท่านั้นแม่และพ่อเลี้ยงของคาร่าหลังจากที่เห็นข่าวนี้ออกทีวีพวกเขาเองก็มีความรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับเคสนี้ด้วยครับพวกเขาเข้าใจในความรู้สึกของพ่อเจสสิก้าเป็นอย่างดีดูจากสายตาที่มีความกลัวอยู่ในนั้นว่าลูกของตัวเองจะยังคงมีชีวิตอยู่หรือไม่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นทั้งนั้นครับพ่อแม่ของเจสสิก้าอย่างมิสซี่และเกรกรู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติเพราะโดยธรรมชาติของลูกสาวพวกเขาแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะไปไหนโดยไม่บอกไม่กล่าวเธอเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากไม่ว่าจะมาช้าหรือมาเร็วเธอมักจะส่งข้อความมาบอกเสมอพ่อของเจสสิก้าที่ทำงานเป็นตำรวจอยู่แล้วหลังจากที่ลูกสาวหายตัวไปเขาเองยังไม่ได้บอกกับที่ทำงานนะครับแล้วเริ่มตามหาเธอด้วยตัวเองผ่านระบบทำงานที่เขารู้เป็นอย่างดีว่าต้องเริ่มอย่างไรจนพอเวลาผ่านไปเขาเริ่มเปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้ให้กับเพื่อนร่วมงานและคนอื่นๆฟังจนมีการประกาศผ่านสื่อตามลำดับแต่ก็ยังคงไม่มีอะไรคืบหน้าเช่นเดียวกันครับตอนนี้มิสซี่กับเกรกรู้แล้วว่าสถานที่ล่าสุดที่เธอไปคือที่ไหนนั่นก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งครับพวกเขาจึงได้ติดต่อหาตายายของเจสสิก้าอีกทีเพราะบ้านของตายายอยู่ใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ตายายจึงขับรถไปดูและยังเห็นว่ารถของเธอยังอยู่ที่นั่นจริงๆตอนนั้นเกรกได้บอกตายายให้รอตำรวจไปถึงแล้วค่อยลงไปดูรถของเธอด้วยกันอย่าลงไปที่รถโดยเด็ดขาดเพราะมันอาจจะทำให้หลักฐานที่เรามองไม่เห็นมันหายไปได้พอตำรวจมาถึงและได้ทำการตรวจสอบรถยนต์ของเธอตามลำดับความรู้สึกของคนเป็นพ่อมันยากมากที่จะยับยั้งความรู้สึกไม่ให้ร้องไห้ออกมาใจของเขาตอนนั้นมันเต้นแรงมากความคิดต่างๆมันเริ่มผุดออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดถ้าตำรวจเปิดเบาะหลังแล้วเห็นเธอหมดสติเสียชีวิตไปเขาจะทำอย่างไรหรือเห็นคราบเลือดในรถเขาจะทำอย่างไรเป็นต้นแต่พอเช็คทุกอย่างแล้วมันไม่มีอะไรที่เกรกคิดวนๆอยู่ในหัวเลยครับแต่ในทางกลับกันมันก็ดีกว่าที่ไม่เห็นอะไรเลยเพราะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังที่พวกเขาและภรรยาต่างเฝ้ารอให้เป็นจริงคือหวังว่าเธอยังคงมีชีวิตอยู่นั่นเองนอกจากนี้มันยังมีสิ่งของอื่นๆอยู่ในรถเธอด้วยไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเงินใบขับขี่บัตร ATM คือทุกอย่างที่กล่าวไปนี้ล้วนแล้วแต่สำคัญทั้งนั้นครับเธอจะไม่เอามันติดตัวไปเลยคงเป็นไปได้ยากมากแต่พวกเขาได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้มีเรื่องอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเธอเลยพอพวกเขาได้ส่งเรื่องที่เหลือให้ตำรวจดำเนินการต่อมันทำให้พวกเขาย้อนนึกกลับไปถึงเคสก่อนหน้านี้อย่างคาร่าที่หายตัวไปเหมือนกับลูกสาวของพวกเขาครับโดยเกรกกล่าวว่าช่วงที่ข่าวคาร่าออกมาใหม่ๆเขายอมรับว่าไม่ค่อยได้ติดตามอะไรมากนักในตอนแรกแต่เขาจำได้ว่าสื่อเคยเปิดคลิปกล้องวงจรปิดที่เห็นเธอค่อยๆเดินผ่านกล้องไปและหลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อเธอได้เลยจนตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจความรู้สึกต่างๆที่พ่อแม่ของคาร่ากำลังเผชิญอยู่และถ้าเคสนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกันจริงๆตำรวจจะต้องเร่งหาคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุดไม่งั้นเหยื่อคนถัดไปอาจจะทำให้อีกครอบครัวหนึ่งต้องเสียใจเหมือนกับพวกเขาแน่นอนไม่นานครับหลังจากที่ตำรวจได้เข้ามาดำเนินการเรื่องเจสสิก้าพวกเขาได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของวันที่2มิถุนายนที่เธอไปซื้อของในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งตามรายงานบอกว่าเธออยู่ในร้านประมาณ11นาที นอกจากนี้มันยังมีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาว กางเกงสีดำ หน้าตาที่ค่อนข้างชัดอยู่พอสมควร เหมือนกำลังค่อยๆเดินตามเธออยู่โดยที่เจสสิก้าไม่รู้ตัวด้วยนะครับ พอเธอซื้อของเสร็จ เธอได้เดินออกจากร้านไป และเดินต่อไปยังรถของเธอ คือระยะเวลามันดูเหมาะเจาะกันจริงๆครับสำหรับผู้ชายคนนี้ที่ได้ขับรถมาจอดไว้ที่หน้าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเดินตามเธอเข้าไปในร้านอีกเช่นกัน จากคลิปนี้จะเห็นได้ว่าเธอออกมาจากร้านแล้ว เธอกำลังเอาของที่ซื้อไว้มาวางไว้ที่เบาะนั่งข้างคนขับ แล้วปิดประตูไป จากนั้นเธอได้เดินวนรถกลับไป แล้วมันจะเห็นเป็นภาพเบลอๆ เหมือนมีคนเดินไปหาเธอครับ และพยายามใช้กำลังทำให้เธอเข้าไปในรถ จากนั้นก็ขับรถออกไปตามลำดับ แม้ว่าภาพที่เห็นมันจะไม่ค่อยชัด และไกลอยู่พอสมควร แต่อย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ตำรวจก็ยังไม่สามารถแกะรอยคนร้ายได้นะครับ และคาดว่าคนร้ายน่าจะพาเธอไปไว้ที่ไหนสักแห่ง แล้วขับรถมาจอดไว้ที่เดิม ซึ่งตำรวจเองก็ได้แต่เห็นลักษณะท่าทางของชายคนนี้เท่านั้น ไม่สามารถระบุข้อมูลอย่างอื่นได้เลย จนทำให้เคสนี้ภายหลังได้กลายไปเป็นเคสที่มีคนทั่วประเทศอเมริกาให้ความสนใจครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เธอคนเดียวที่หายตัวไป มันยังมีเคสของคาร่าที่คาดว่าคนร้าย น่าจะเป็นคนคนเดียวกันอีกด้วย มันจึงเป็นที่น่าจับตามองว่าตำรวจจะสามารถคลี่คลายคดีนี้ได้อย่างไร มันอาจจะฟังดูเวอร์นะครับ แต่จากที่ได้ข้อมูลมาบอกว่า มันจะมีนักสืบประมาณ 200 คนทั่วประเทศ ที่ร่วมกันสืบหาเบาะแสเรื่องนี้ แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าความแตกต่างระหว่างการหาเบาะแสของคาร่ากับเจสสิก้ามันค่อนข้างต่างกันเยอะ แม้ว่าเรื่องราวที่พวกเธอหายตัวไป มันจะคล้ายกันก็ตาม คือเคสของคาร่าแทบไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยครับ จนมันได้เงียบไปในที่สุด เพราะทรัพยากรในการสืบหาคดีนี้มันไม่เยอะเหมือนกับของเจสสิก้า ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเคสนี้ถึงถูกให้ความสนใจมากกว่าอีกเคสหนึ่ง ต่อมาวันที่ 6 มิถุนายน เจ้าหน้าที่ได้พบกับสัญญาณมือถือของเจสสิก้าที่น่าจะหายตัวไปพร้อมกับเธอด้วย ตามข้อมูลแจ้งว่าเส้นทางที่โทรศัพท์เครื่องนี้มันเคลื่อนไหว มันไปอยู่แถวๆป่าแห่งหนึ่ง และที่สำคัญเลย มันไม่ไกลจากบ้านของเธอด้วยครับ ประมาณ 7-8 กิโลเมตรได้ พวกเขาจึงได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินเรื่องตามปกติ เพื่อหาหลักฐานในน้ำและในป่าเพิ่มเติม เผื่อว่าจะเจอทั้งมือถือหรืออะไรอื่นๆ จนท้ายที่สุดพวกเขาก็ได้พบกับร่างคนคนหนึ่งครับ โดยยังไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าเป็นใคร แต่ดูจากสภาพของผู้หญิงวัยรุ่นคนนี้แล้ว เหมือนจะถูกล่วงละเมิดทางเพศ และที่คอมีรอยเหมือนกับถูกบีบ เนื่องจากระยะทางมันไม่ไกลกันมากนัก จึงทำให้พวกเขาคาดว่านี่คือเจสสิก้าก็เป็นได้ ทั้งสองครอบครัวที่เห็นข่าวต่างรู้สึกไม่ค่อยดีกันสักเท่าไหร่ครับ เพราะไม่อยากให้ศพที่เจ้าหน้าที่พบเป็นลูกสาวของพวกเขา เพราะทุกคนยังเชื่อว่าลูกๆของตัวเองยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง แต่ตามข้อมูลจากที่สื่อตอนแรกคาดว่าศพที่พวกเขาพบน่าจะเป็นคาร่ามากกว่า ไม่ใช่เจสสิก้า แต่พอเวลาผ่านไปได้สักระยะ และหลังจากที่ได้มีการตรวจสอบทำให้รู้ว่านี่คือเจสสิก้าจริงๆครับ ตำรวจช่วงที่ได้รับข้อมูลนี้มา พวกเขาจึงได้โทรไปแจ้งกับมิสซี่และเกรกให้ทราบทันทีว่าศพที่เจอคือใคร และพวกเขาแทบล้มทั้งยืนครับหลังจากที่ได้ทราบข่าวมันยากที่จะเชื่อจริงๆว่าลูกของพวกเขานั้นได้จากไปแล้วพวกเขาทำใจไม่ได้เลยแต่ในเย็นวันเดียวกันช่วงเย็นๆมีชายที่ชื่อคาร์ล ยัสอายุ 26 ปีถูกจับกุมจากตำรวจในข้อหาลักพาตัวล่วงละเมิดทางเพศและฆาตกรรมครับพวกเขาน่าจะได้ข้อมูลสำคัญมาคือเหมือนอย่างที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นว่ากล้องวงจรปิดมันสามารถจับภาพชายคนหนึ่งได้และเขาก็คือคาร์ลนั่นเองสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือเขาอยู่กับเจสสิก้าเป็นคนสุดท้ายในงานปาร์ตี้แห่งหนึ่งครับคือพวกเขาอาจจะมีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านั้นที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตและคงตกลงกันได้จนไปปรับความเข้าใจกันอีกทีในงานปาร์ตี้คนที่อยู่ในงานต่างเห็นเหมือนกันหมดว่าเจสสิก้าออกจากงานปาร์ตี้ไปกับเขาจริงๆในวันนั้นคือเขาดื่มหนักมากๆและตามรายงานจากเพื่อนๆคือพวกเขาคบหากันเป็นแฟนครับโดยปกติแล้วคาร์ลจะเป็นคนที่ขี้หึงมากๆไม่ว่าเธอจะไปไหนมาไหนเขาจะพยายามตามเธอไปตลอดคุยกับใครก็ไม่ได้แม้แต่ผู้หญิงเองเขาก็มีอาการหงุดหงิดออกมาให้เห็นจนเริ่มมีปากเสียงกันบ่อยขึ้นเรื่อยๆครับตำรวจคาดการณ์ว่าการที่เขาทำแบบนี้มันคงไม่มีแรงจูงใจอย่างอื่นแล้วนอกจากการหึงหวงคนรักของตัวเองและจากผลชันสูตรพลิกศพหรือหลักฐาน DNA อื่นๆมันได้ชี้ชัดไปที่ตัวเขาครับว่าเขาเป็นคนทำจริงๆสืบไปสืบมาเขาเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เคยคบหาดูใจกับคาร่าด้วยเช่นเดียวกันจากข้อมูลนักข่าวที่เคยไปสัมภาษณ์เขาในตอนนั้นโดยเล่าว่าความสัมพันธ์ระหว่างคาร่ากับเขายังไม่ได้ถูกเปิดเผยให้กับครอบครัวทราบมากนักสำหรับเขานะครับเพราะเธอยังเด็กอยู่แถมเริ่มจะมีปัญหากับพ่อแม่ตัวเองด้วยในช่วงนั้นคาร่าเคยบ่นๆกับเพื่อนให้ฟังแต่ไม่บ่อยครับคือบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของชอบสั่งชอบใช้ความรุนแรงตอนแรกเขาเหมือนจะเป็นคนดีแต่ไม่เลยหลังจากที่เธอถูกทำร้ายร่างกายบ่อยขึ้นเธอเริ่มตีตัวออกห่างและไม่ไปเจอเขาอีกเลยครับจนน่าจะทำให้เขาโมโหหรือมีความโกรธขึ้นมาและอาจจะลงมือทำอะไรลงไปหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกว่าไม่ทราบจริงๆครับเพราะตำรวจจนถึงเวลานี้ยังไม่พบศพของคาร่าเลยแต่ณตอนนี้ทางครอบครัวของคาร่ารู้แล้วนะครับว่าคดี2คดีนี้มันน่าจะเชื่อมโยงกันจริงๆประมาณ1ปีผ่านไปหลังจากที่เรื่องได้เดินทางไปอยู่ในชั้นศาลแล้วศาลได้มีคำตัดสินไปว่าคาร์ลนั้นมีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรมและจะต้องเข้าไปชดใช้กรรมในคุกตลอดชีวิตตอนนั้นพ่อแม่ของคาร่าก็มาเป็นกำลังใจให้กับมิสซี่และเกรกด้วยนะครับเพราะพวกเขาเชื่อว่าคาร์ลน่าจะเป็นคนคนเดียวกันกับที่ทำแบบนี้กับคาร่าด้วยอย่างที่บอกครับ1ปีผ่านไปมันไม่มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคาร่าเลยซึ่งคาดว่าคดีนี้กำลังจะถูกปิดตัวลงไปตามลำดับคือถ้าคนร้ายคือคนคนเดียวกันพวกเขาก็โล่งใจไปได้แต่ถ้าไม่ใช่คนเดียวกันนั่นหมายความว่าตอนนี้คนร้ายยังคงลอยนวลอยู่ที่ไหนสักแห่งแต่เจ้าหน้าที่ก่อนที่จะปิดคดีนี้ลงพวกเขาได้ลองใช้ทีม search ค้นหาในป่าที่พบศพของเจสสิก้าดูครับและ search หาแบบนี้เป็นเวลา 3-4 วันเต็มๆแต่สุดท้ายก็ไม่พบอะไรจนคดีนี้ได้ถูกปิดตัวลงไปอย่างเป็นทางการในปี 2010 สำหรับพ่อแม่ของคาร่าแล้วมันเหมือนกับยาขมที่กลืนได้ยากมากๆแม้ว่าใจหนึ่งพวกเขาจะเชื่อว่าคาร์ลคือคนร้ายจริงๆแต่อีกใจหนึ่งก็อยากให้พบศพของเธอด้วยและจะได้รู้มากกว่าเดิมว่าใครกันแน่ที่เป็นคนร้าย แม้แต่นักสืบหลายๆคนเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าพวกเขาไม่สามารถหาหลักฐานอะไรมาเชื่อมโยงกันได้ทั้งๆที่รู้ว่าคาร์ลเป็นใครแม่และพ่อเลี้ยงของคาร่าก็ได้แต่ทำใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและยอมรับให้ได้ว่าเธอนั้นจากไปแล้วจริงๆแม้ว่าจะยากก็ตามความรักไม่ได้ง่ายเหมือนการกินข้าวทุกครั้งที่มีความรักและคนรักต้องใช้สติให้ทันอารมณ์ต้องรักด้วยสมองอย่าให้รักขึ้นสมองสุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่งสวัสดีครับ